Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น แพตช์นี้ Veigar โดนบัฟ W อัตราส่วนพลังเวทเพิ่มขึ้น ไม่ได้เล่นด้วยกันโคตรนาน เป็นสองเดือนสามเดือนแล้วมั้ง
นานจริง
<laughs>
เออประมาณนั้นอะ ไอ้ต้นกลับมาเล่นด้วยเหรอ
ต้นใช่ช่วงนี้มันเล่น L กับ พับจี เอ้ยเดี๋ยวในร่างเรามันตัวอะไรวะเนี่ยไม่มี เอ ดี ซี เหรอ
บันเทิงแล้ว
เฮ้ยบันเทิงละ เก็บ stack ชิวๆครับเจอกัน late game
คิว
โอ้ย ขอโทษขอโทษยาโซะอย่าเข้ม
กี้ รีวอร์ดไหมตรงนั้นอะ
เอ่อ ไม่แน่ใจฮะ แต่เราใกล้จะมีกรงละ
อะไรเราลองไป ได้ได้
มีแล้ว ไม่มีวอร์ดฮะ
ไป โอเค
เพื่อนฆ่าได้ฆ่าเลยนะโอ้ยมันวินวอลบัง เอาเร็วเลยสวย
ไป
เราฟาร์มเก็บ stack ชิวๆละ
ได้ได้ เมื่อกี้มัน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 แฟดตอนแรกก็น่าจะรอดแล้วนะ
ใช่มันมันจะโชว์ท่าเซียนไงแบบ หลบหลังวินวอล เกมมันชอบบั๊กอะแบบใส่โคม่ามาไม่ติดอะไรก็ไม่รู้
อืมจริง ตายคู่
มันยากอะไม่ใช่ตัวตีไก่นะ
แล้วแม่งไดไดด้วยประเด็นอะ
โอ้โห
น่าจะนี่ไงอ่านแม่งอยู่นี่
มันไหวปะนะ
ไปไว้
แน่ใจ ลีซินยาโอะไปนะ
ไปไปไป
ถ้าฆ่าเสร็จออกเลย ยาโอะมันมีลมมาดิ เพื่อนน่าจะตายวะไม่เป็นไรอุ้ย
เอ๊ะรอดเหรอวะ
มันไม่มีแฟลช
รอดดิ
โคตรสวยโอ้โห
รอด
เหี้ย คลีนจัด นี่นี่ขนาดไม่ได้เล่นสามไอ้สามปีวะสามเดือนนะเนี่ย
ไป สามเดือน สามเดือน
กำลังจะบอกสามปีสามปีนี่เวอร์ละ
โอ้แทบจะจำอะไรไม่ได้อะ
<chuckles> สามปีนี่น่าจะจับจับคีย์บอร์ดไม่เป็นละ
เอาไปหกแล้วนะ
ได้
พร้อมอ่ะ
โอเค เฮ้ยโดนแน่
ไป
คงหมดแล้วเพื่อนมันไม่รู้
ไปเลย
เตะแม่งเข้าป้อมดิ <laughs> ได้ โอ้ย คิว อาร์ ขอบคุณครับสวยเอากราฟต่อ
สวย ป่ามาวะ
มันเอาไปแล้วเดี๋ยวเพื่อน
ที่เปียวมังกรเดี๋ยวมันมาเอานี่ไปละ
เอามังกรเออเดี๋ยวเราไปช่วย อะไรเลนล่างมันจะมาเหรอวีโก้ก็มา
มาวะ
อ๋อเลนล่างไม่เห็นมาช่วยเลยเหรอ
เฮ้ย
มันจะมาสมัยเนี่ยเพื่อนถอยดีกว่าเขาว่าเอาเอาไหนๆก็ไหนๆละเอาเลย ชิบหายละ
โอ้ทำไมกดไม่ติด กดเอฟไม่ติดแม่งเลย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรวะ
เลนล่างมันมาช้า
ใช่มันเราตีตั้งหลายรอบมันไม่มาสักที
ช่างมันชิวๆครับสเกลอยู่เราสเกลอยู่
สงสัยต้องแบบ แงะปุ่มคีย์บอร์ดมามามาเช็ด
อืม
แม่งเกิดละ เอ ดี ซี มันละ ห้าคิวแล้ว
ได้เหรอเดี๋ยวเจอเรากดปุ่ม R ปุ่มเดียวตาย
ถัดไป
โอ้
โอ้โห
ศูนย์หกเลยเหรอเพิ่งเห็นหนักเกิน
ไปเอ็ดนำ
เซตนำอยู่
ไม่จะเอาวะ
เฮ้ย
อ้าวพี่วอลแล้ว
โดนใบ้ด้วยเรือเรียบร้อยแตกไอ้โอะอย่างนี้
แฟดดิแฟดดิแฟดดิ ยิงแฟดดิ
ตายแล้วเอาวีโก้
เอาเลยเพื่อน
สวย เฮ้ยมันแฟดไปไหนวะ
มาวะ
<laughs> ใครที่กำลังหาอะไรดูอยู่ผมขอแนะนำนี่เลย Shark Premium รวมทุกแอปสตรีมมิ่งไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการ YouTube Premium และโปรโมชั่นดีๆโคตรเยอะ รวมทุกแอปสตรีมมิ่งครบจบที่เดียวต้อง Shark Premium เท่านั้น โคตรสวย Sonic Wave พีดิกอะ
อัดร้อน แตกอะไรอะแตกหก
เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
เนี่ยเนี่ย
ตั้งหัวร้อย
อ๋อ ศูนย์เจ็ด
เดล่านบันเทิงจัดเลยแม่ง
บนกับล่างแจกยาม เอ๊ะแต่ เอ ดี มันสกอร์ไม่ค่อยแย่นะเวลนำด้วยเอ้ยเรียกว่า เอ ดี ได้ไหมเนี่ยเซตโตเนี่ย จะมาป้อมกลางแล้วเพื่อน ปล่อยลิฟต์ด้วย ไม่เข้าไม่เข้าแอดอยู่
ไม่ไม่ ตายอีกวะเนี่ยล่าง
ยาโอศูนย์สามอะถ้ามันตายก็มันจะพูดไงสองหนึ่งแล้ว
ตาย
วีโก้ด้วยโอ้ปล่อยมัน
ตาย
ตาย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  โอ้ยเรือล่างมันก็มามาหมดเลยโอ้ตาย
เอาหมดสี่ตัว
อะไรอ่ะอันนี้คือทำอะไร
เอ้ย
อุ้ย สวยเพื่อนออกมาออกมาออกมา
อืม
ได้ปะ
เฮ้ยแอดแอดได้นะแอดได้
เอาเอาแอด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  สวยสวย
แอดให้ skill หมด
วินวอล เฮ้ยเชี่ยโดนออโต้ตาย
สวย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไหนมันมันไม่รู้ไม่รู้
เอาปะ
อ๋ออ๋อรอรอรอมา เอาเยโอ
โอ้
<laughs>
สวย
See you later
แต่แม่งแฟดไง
อืม
หนักไว้ ตายอีกแล้ว
โหศูนย์สิบหนักเกินว่ะ
แม่งบวกเอาลูกเลยไงวันนี้บวกแล้วตายบวกแล้วตาย
เออ แล้วใครจะกันทีโม่เนี่ยเราเองเราเอง
ไปดิโอเค
ฝากเคลียร์กลางหน่อยดิ
ต่อกันกลาง เอาไป
เอา อ่ะมาเดเปรี้ยวนักเหรอ
เย้ โคตรแรง
<laughs> แบนชีดีกว่ากันอันติแอด โอ้
เฮ้ยไปล่างมา
สองหนึ่งเกือบเอาไม่ลงเลย ต้องปล่อยป้อมนั้นนะ
ได้นี่น่าจะโอเคนะไม่รู้ไปได้ไหม
เฮ้ย ได้ปะเพื่อนเตะมา
ไม่มีเตะเลยเพื่อน
ไม่มีเตะใช่ไหม
เอาล่ะ
อ่าได้ได้
ไปก็ได้
อุ้ยมันไม่ตาย แปดเอาต่อต่อต่อคิวคิวคิวไปเลยไปเลยไปเลย เอาเลยเอาเลย
เอาละ
เอาเลยเพื่อน <laughs> สเกลไปเลย เฮ้ย
เอาปะ
อ๋อ สี่วิอันติไม่ต้องหรอก
สวย
สวยสวย
เล่นแม่งอยู่กันสองคนนี่แหละ
เราเราไปเอาอาธาคารกันเดี๋ยวา
ไปเลยไปเลย
มีไม่ต้องสมัยหรอกมั้งเพื่อนเก็บสมัยไว้
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเราเก็บไว้สมัยบังไอ้มังกรเหรอ
อ่ะเปิดให้ละ
โอเค
เฮ้ยวีโก้มันมาวะ
วอร์ดแป๊บ
เฮ้ยรู้เยอะ ออกมามังกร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 
เฮ้ย โอเคโอเค
เฮ้ยมันมามามา
มันมีแฟลชปะ
มีมีมี อุ้ยกำลังจะแฟดเลยแม่งโดนลักก่อน
โอ้
อ๋อไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ไหวไปเดี๋ยว support มันได้พันหนึ่งอะ เอ๊ะ มันออกปะ
ไปไปมันตีวอร์ดเฉยมั้งเดี๋ยวเช็คแป๊บ
อ้าวยาโอมา
ไปอยู่
มันตีอยู่เพื่อนบอลลอนอะ อย่าเหยียบเห็ดอย่าเหยียบเห็ดอ่า
ไม่ทันแล้ว
ทันปะวะไม่ทันมั้ง ไม่ทันวะไฟแม่งนะ
โอ้โห
โอ้ย
ได้วะไปเลย
ยากจัด เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเจอ
เอาอย่าง เฮ้ยไม่มีตาเวทอะไรเนี่ย เฮ้ยได้แล้วเนี่ย ที่ไม่ตาย
สุดๆแล้ววะ
สุดแล้วเพื่อน
อ๋อสุดๆละ
ไปละ
เล่นตัวอะไรไม่รู้เล่นล่างมันตายไปยี่สิบตัว สกอร์คิวฝั่งมันสามสิบ <chuckles> เล่นล่างแจกไปยี่สิบโอ้โห อุ้ย W โคตรแรงบนมันโดนอีกแล้วอ่ะ
ตาย
มันจะออกไปทำไมวะป้อมก็ไม่มี
<coughs>
<chuckles> เดินออกนอกป้อมไปตาย
ดันแบบ
โอ้ยมันตีใส่เราไม่โดนเตะได้ปะ
ได้ได้ตอบแป๊บ
อ๋อ เฮ้ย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 
ไม่เจ็บหน้าวะ
ตายแล้ว
มันไถ
สวย สวย
ตุ่ม
บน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 
กันนะ
เพื่อนเอาดิ
อ่ะจะตายไหมเนี่ย
ออกเลยออกเลย โอ้
ไหว
ทีโม่อีกตัว
เฮ้ยล่างเราดันวะเพื่อน
เฮ้ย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 ล่างดันล่างดัน
เฮ้ย
ทีโม่มันอาจจะกลับหรือว่าเรา teleport ไปดันดีวะ
เราไม่มีเลือดวะ
เฮ้ยสวยดันดันดันเดี๋ยวเรา teleport
เฮ้ยได้ได้ได้ทีละบอดไปแล้ว โอเค
minion มามาโซลกาฮิวอยู่
ก็มาถึง
จบได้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 
ไปไปไป
โอ้โหโอ้โห อุ้ย
โอ้เหี้ย
บ้านบ้านนี่
เลือดขึ้นเป็นข้อเลยเพื่อนเมื่อกี้ แอดมานะระวังนะ
จบดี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 ชนะเลยนะ
จบได้นะ เพื่อน
เอ้ยชนะเฉย
ตาย แล้วคือไม่ตายเลย